อ้าว
สวัสดีครับเพื่อนๆมาเดี๋ยววันนี้จะพามาดูรถเก๋ง
เสียง
อีกคันหนึ่ง
ทางนี้เหรอ
อันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เหรอสายช่อง ขอแป๊บนึง
รออีกหน่อยเดี๋ยวไม่มีอะไรละก็เหลืออีกไม่เยอะเดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อน
เหรอทางนู้น
ไม่ใช่คัน
เหรอ
เหมือนกันกับคันนี้
อ๋อเสียงดัง
แต่คนละสีกันก็คือจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนมาดูกันเลย
ตรง
ตูดรถ
ตู้เหรอตู้
ดูหน้ารถดีกว่า <laughs> มา ดูหน้ารถ นี่ มาดูเลย อันนี้คือ Toyota Yaris
สถานี
ปี 08
ตีถึงแรก
Toyota Yaris ปี 08 เกียร์ออโต้เครื่อง 1.5 ออโต้นะ
เดี๋ยวเขา
นี่ดูสีรอบคันเลยมา ดู สีสวยอ่ะบอกได้คำเดียวเลยคือว่าสวยสด
อ้าวตีเข้มด้วย
มีเล่มด้วยเอาต้องมีสิครับแหม
ภาษีออกแอก
ไม่มีได้ไงภาษี68มียอ68เล่มต้องมีหลังคาดำด้วย หลังคาดำด้วยนี่ไม่ว่าจะซิ่งไม่ซิ่งได้หมดนะ ฝาครอบกระจกเป็น Kevlar ด้วย Kevlar แท้นะ Kevlar แท้มาดูรอบคันเลยครับสีสวยสีสวยอะรอบคันนะบอกได้เลยว่าสีสวยอะ แดงแป๊ดเลย
ทางนี้ทาง
จะถูกจะแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนไง
ห้องอะไร
ยางดันลอปขอบ15น่ะปี20สวย
ไม่ถูกถูกเยอะ ก็ไม่ถูกถูกอังเลยที่นั่น
นี่ภายในสวย กว้าง
อ้าว
เอาล็อกไว้เปิดก่อน
เออ
นี่ยางอะไหล่พร้อมนะเครื่องมือพร้อม
โห
ยางอะไหล่พร้อมเครื่องมือพร้อม เดินทาง ไกล
ใช่
ได้สบายเกิดยางรั่วยางอะไรเงี้ยเรามียางอะไหล่พร้อมไม่ลงไม่แรงพร้อม มาดูรอบคันเลย สวยสีสวย สดอะโหแสบตาแหละ เห็นนี่คือจำได้เลยอะแสบตาเลยแหละ จะไปไหนนี่คือแบบ
คือ
ต้องระวังเลยอะคือสีแดงอะ
แรง คือว่าไง
ดูข้างใน นี่ภายในสวยทูโทนพื้นดำจอ LED
ขอถามบัตร
นี่อ้าวจอสัมผัสด้วย LED ไมล์300,000 กิโล กุญแจรีโมท นี่กุญแจรีโมทนะใช้ได้นะครับ เกียร์ออโต้
โอ้ทางนี้เขาแทง
ใช่ เบาะสวยๆเบาะสวยๆครับ
ทาง
หลังคาพรมหลังคาสวยๆเบาะสวยๆเลย เบาะไม่ช้ำนะนี่เบาะไม่ช้ำ เบาะไม่ช้ำอ่ะคำเดียวเลย เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่า อ้าว SIS Airbag คู่นะ Airbag คู่นะ ตรงนี้กับตรงนู้นนะครับนู่น Airbag คู่ แล้วก็อย่างนะ Yaris อะเป็นเอกลักษณ์ของมัน นี่เก็บของได้
เอฟเอ็ม เอฟเอ็มห้องเรีย
ใช่ เก็บของได้เก็บอะไรได้ อันนี้เป็นบล็อกสำรองเฉยๆนะ ไม่เกี่ยวกัน นี่ ใส่น้ำแก้วน้ำพร้อมอ่ะ Yaris อ่ะ คือมันเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยนะ Vios ยังไม่มีเลยนะ กล่องใส่ของตัวนี้
เอออัง
ใช่ อ๋อ ยังไม่เปิด
อ๋อ
ยังไม่เปิด หยอกหยอก อ่ะ มา โอเค
พ่อองค์ที่แล้ว
หยอกหยอกเฉย
เออไม่ได้
อ้าว เนี่ยห้องเครื่องเดิมๆฝาครอบเครื่องมี ครับ แบตเตอรี่ใหม่ แบตเตอรี่ใหม่ฝาครอบเครื่องมีนะครับ
ต้องเงี้ยหน่อยอ่ะ
อันนี้คือตัว ดาม
ถาม
เป็นตัวดามนะ ถ้าเรียกไม่ผิดนะ นี่ โอเคครับ มา เดี๋ยวบอกราคากันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา Toyota Yaris ปี 08 เกียร์ auto เครื่อง 1.5 สีแดงดำ
แปลงดำ
แดงดำ
ทำแปลง
1.5 ดำแดง แดงดำ ครับ เล่มพร้อม ภาษีไม่ขาด เอกสารพร้อมโอนนะ ให้น้ำมันอีกหนึ่งถังไป 159,000 บาท ไม่ขาย เอาไป 129,000 บาท เอาไปเลย
ขาย
ขาย
เหรอ
เคาะขายไปเลย 129,000 บาท เคาะขายแล้วก็น้ำมันอีกหนึ่งถัง เจ็บคอเจ็บคอ
ใช่พอ
น้ำมันอีกหนึ่งถัง 129,000 บาทนะครับ เน้นโทรนะ 063-907-1228 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 095-493-5259 สะดวกโทรได้ทั้งสองเบอร์เลย เบอร์ไหนก็ได้ โทรมาทิ้งไว้ได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับเดี๋ยวโทรกลับนะฮะเดี๋ยวโทรกลับ โทรได้ตลอดแหละ ถ้าเกิดว่าเพื่อนยังไม่หลับไม่นอนนะ <laughs> นอนดึกนะ โทรมาได้ตลอดครับ 24 ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าไม่ติดธุระอะไรก็จะรับทุกเบอร์ รับทุกสายนะครับผม
ตัวเองมีอาชีพ
อะไรนะ
ตัวเองมีอา
ยกเว้นมิจฉาชีพมิจฉาชีพมีฮา ถ้ามิจฉาชีพมีฮานะ ครับผม โอเคครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่ออื่นนะครับ ก็ใต้คอมเมนต์เลย
การออกหนังสือ
ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับผม ใต้ล่างคอมเมนต์เลย หรือ แล้วก็อีกอย่างนะ ไอ้พวกมิจฉาชีพอะครับ อย่าเข้ามานะครับ มันไม่ดี ไม่เอา มันไม่ดีนะครับ ไล่ลบหมดนะครับผม ใต้คอมเมนต์อะที่ส่งลิงก์เข้ามานะ ไล่ลบหมดนะครับ ไม่ให้มีนะครับผม เราไม่สนับสนุนนะครับ เรื่องพวกนี้นะครับผม โอเคครับผม ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผม อั้นซิ่งรถสวย
สงบ
ตรงปกนะ เออ ใช่ ลืมเลย ตรงปก ราคาโดนๆ แถม น้ำมันให้ด้วย เล่มมีพร้อมทุกคัน ถ้าคันไหนไม่มีเล่มเดี๋ยวเราจะบอกกันก่อน นะผมว่ารอเล่มนะครับ โอเคเผื่อปิดบัญชีแล้วอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้เล่มมานะครับผมโอเคครับผมยังไงฝากเพื่อนๆนะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ